สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพ่อก็ช่อบโมกี้เลยคะ่ะอันนี้พัดลมนะคะพัดลมแบบชัดแบบอนะคะ่ะท่านสมัยนะคะก็คือเราก็อากาศไม่ร้อนมากก็ไม่เปิดแอร์นะคะดูนะคะโมกี้ไม่เปิดแอร์นะคะเพราะว่ามันอากาศเย็นมากนะคะ อยู่คนเดียวนะครับก็ประมาณนี้นะคะลกๆหน่อยนะคะโอเค Today I ย i l ออฟ f ฟ r y ์อยู่นะคะอ i ลบ l r มออริจินอลโรนะคะโร t ีออริจินอนะคะม a ฟอร์มแฮนด์มิ e นะคะไอโฟ o ก็คืออียูนะคะ in Thailand นะคะ we have a original นะคะโรตี oti, นะคะ made now just by like, uh, นะคะ and eating now นะคะ this is packaging นะคะ this is packaging นะคะโอเคบัต okay. ร ดีใจด o ใ a แฮปใ e t h สท t เรศไอออร์เดนะคะโรตีนะคะิ and, uh, uh, milk, นะคะ and ิ้วนะคะ sweet มินะคะ คือแอนดอนอิต hmm. ต okay. huh? mm ิ hmm. mm ้งนะคะโอเคเอาไปช่วยนะเบลลิกูนะคะเบล อิฟดูคำตัวใจแล้วรวมท้ายอืมอฟู่ออเดอร์ลวตีนะฮะ15บาทเบบีทเวบาทนะฮะแล้วใช้อิเฟนซี่นะคะบีก็ดิซิฮ i รเตอร์ e สวิต e t I show you ว wow. mm ้าวอืมอืม กุสนะอืม hmm. ด huh? ีเด huh? mm ็นะครับกุสนะอร่อยไหมนะฮะมีความดิสต์อเฟรชนะฮะเฟรชโรตีคืออันนี้แฮปปี้นะครับ ที่อย่าอ่านตอนอิ่มหน้ามันอิ่มอะไรนีมดรู้ดีด้ยืดหยุ่นก่อนค m ทุ่มให้เขาแ on the market near uh, r o y a o Embassy นะคะสหาการประมูลโรสนะคะ Thank you so much ไปสิบอาบะโจเวไปเช้าอุสตาคูสบายโออิชิเดสกานะคะแอนวาชิตะแอนดิเรเจียนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย